โอ้โหแล้วความไม่เป็นนะนะ ความไม่เป็นนะนะ แล้วคืบได้ไหมเนี่ย คืบได้ไหม ฮะ แม่ไม่ได้ปล่อยมันความเองอะเนาะไปช่วยมันเนี่ยช่วยมันทุกที่เลย เลยไม่ได้เรื่องเลยเห็นไหมล่ะ ข้ามขั้นตอนแล้ว
อย่าดิ้นหน่อยอ่ะหนึ่ง สองสาม
โน่นโน่นโน่นเห็นไหม
นอน
มันนอนละ ง่วงนอนละมั้ง
อย่าดิ้น
ง่วงนอนแล้วมั้ง
จ๊ะเอ๋ ง่วงนอนเหรอ
มันยังง่วงนอนละมั้ง เนี่ยเด็กคนนี้มันง่วงนอนมันโดนนอนแล้วเนี่ย
นิ่งสลบ หมดแรง เหนื่อยเหรอ